ครับสวัสดีครับก็ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tor Channel นะครับก็วันนี้พามาเที่ยวงานวันลอยกระทงนะครับที่วัดหลวงพ่อโหนกนะฮะซึ่งจะมีจัด ในวันที่ 7 ถึงวันที่ 9 นะฮะพฤศจิกายน 2565 นะ ซึ่งเป็นงานประจำปีของทุกปีที่วัดหลวงพ่อโหนกหรือวัดอัมพวันของชาวบางลี่หรือชาวสองพี่น้องนั่นเองนะครับ ก็เมื่อ 2 ปีที่แล้วก็ไม่ได้จัดนะเพราะมีโควิดนะครับ ก็ปีนี้โควิดก็ไม่ค่อยระบาดเท่าไหร่ก็มีจัดตามเดิมนะเหมือนทุกๆปีที่เคยทำมานะเป็นงานประเพณีนะครับ งานวันลอยกระทงเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในว่าเขา มีรายการ จัดงานอะไรบ้างแล้วก็มีร้านอาหาร จัดนิทรรศการอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวไปชมกันข้างในครับ
ลงไหมจ๊ะ ให้อาหารปลาได้นะจ๊ะ
ครับนี่คือกระทงนะครับที่ทางแม่ค้าก็มาขายให้นักท่องเที่ยวมาลอยกระทงกันครับ ซึ่งทำจากขนมนะครับ ซึ่งสามารถที่จะให้ปลารับประทานได้นะครับซึ่งไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมนะครับ อันนี้คือภายในงานนะครับก็มีจัด ร้านขาย ของต่างๆนะของแม่ค้านะครับ อันนี้คือทางเข้านะครับ
ลาค่ะ ขายหมดนะเดินผ่านนะจ๊ะ
และ ท่านเชิญนะครับและแนะนำว่าขึ้นมาจากสุพรรณบุรีครับสาวสุพรรณบุรีมาแล้วนะครับ การศึกษาประถมศึกษาตากแห่งหนึ่งนะครับถ้ามาจากจังหวัดตากเลยนะครับ นะครับ เชิญและแนะนำนะครับนายกนกพรตั้งรักครับครูวิทยาฐานะ ชำนาญการนะครับแผนกวิชาคหกรรมศาสตร์วิทยาลัยอาชีวะศึกษาลำปางจังหวัดลำปางนะ พี่น้องนะครับก็ ตากจากลำปางแล้วก็ทาง นักวิชาการนะครับจากสำนักงานวัฒนธรรม เป็นดาเต็มใจนะครับคณะกรรมการ
ครับที่นี่ก็มีการประกวดนางนพมาศด้วยนะครับนี่คือ
ขอกราบขอบคุณท่านชนิสาผู้พัฒนานะครับผมบอกได้เลยว่าในค่ำคืนนี้ละเอียดทุกเม็ดนะครับดูจาก
จุด ศูนย์กลางของงานวันลอยกระทงของ
รายชื่อคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติแล้วนะครับเรามีความหนักใจนะครับกับการ
วัดหลวงพ่อโหน่งนะครับ
ใช้เวลาในการตัดสินเชื่อว่าท่านคณะกรรมการไม่ยอมแพ้แน่ๆกับงานนี้นะครับดูแม้กระทั่งฝีเข็มแน่ๆเลยนะครับว่าใช้จักรและใช้เข็มเบอร์อะไรในการเย็บนะครับหรือว่าใช้วัสดุอะไรที่ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมนะครับสำหรับกิจกรรมในค่ำคืนนี้นะครับก็จะเป็นการประกวดหนูน้อยรีไซเคิล สำหรับเกณฑ์การประกวดหนูน้อยรีไซเคิลนะครับก็จะใช้เกณฑ์ในความคิดสร้างสรรค์นะครับจำนวน 25 คะแนนความสวยงามการอันดับ 2 อันดับ 3 และขวัญใจอัมพวันอีก2รางวัลนะครับตอนนี้ท่านผู้มีเกียรติพร้อมแล้วหรือยังครับ
ครับจุดนี้ก็คือเป็นจุด ศูนย์กลางของ การประกวด นางนพมาศนะฮะแล้วก็เป็น ที่ลอยกระทงนะฮะพื้นที่ลอยกระทง ด้านหลังก็คือเป็นเวทีประกวดนางนพมาศนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันต่อนะครับ
น้องใหญ่ ชุมชนรากเข็มทอง นะครับเป็นกระสอบ ปุ๋ยของไอสัตว์นะครับแล้วก็ โกที่ ไม้ พบกับผู้เข้าประกวดหมายเลข5เด็กหญิงกันวราพรสวรรค์ หรือน้องโมเดล ชุมชนคลองมะดันส่งเข้าประกวด น้องโมเดลอายุ 7 ปี สิ้นสุดนะครับท่านผู้มีเกียรติที่รักทุกท่านครับ นะครับทำหน้าที่ได้ดีมากปีนี้ชื่นชมนะครับผมอยู่เวทีตรงนี้มาหลาย
ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็
ๆ ปีนะครับกับการประกวดแล้วก็ได้เห็นว่าน้องๆมีพัฒนาการ
ต้องขอขอบคุณมากครับ ก็ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ
แม้กระทั่งการซ้อมนะครับครั้งเดียวจบรอบเดียวจริงได้
ก็เดี๋ยว ไว้คลิปหน้าเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวภูเก็ตกันครับ
นะครับเอาละครับท่านคณะกรรมการนะครับ
ก็วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวท่านคณะกรรมการนะครับ